อ่ะขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลไปเวียทานะ
ค่ะได้ค่ะได้
เอาล้างมา เป็นไร
ปวดหัวเข่าแล้วทีนี้ที่ทำงาน
แบบเดียวกันเลยเนี่ย มาด้วยกันป่ะน่ะ
ใช่หัวไม่ค่ะมาคนละที่
มันติดกันได้ไหมการปวดเข่าอ่ะ
ปวดหัวเข่าเดินไม่ได้เลยแล้วทีนี้ที่ทำงานให้พักงานนะคะ
เอาเอาเอาโอเค
เข้าต่อไหมคะ พี่เข้าต่อไหม
ไม่
อ่ะพลังให้
พี่พี่พี่สองคน
อันนี้เห็น นี่ดูทางในนะ เห็นพญานาคสามหัว แล้วก็เสือดาว สิงอยู่ในตัว
ค่ะ
แล้วก็มีปอบอีกสองอ่ะ เนาะ
ยังไม่หาอาจารย์
ไปทำชำระหนิสงฆ์วัดไหนก็ได้เนี่ย อันเนี้ยเยอะหน่อย
ค่ะค่ะ
สักพันหนึ่งอ่ะเนาะรีบทำนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะเอ้าลองไปทำดู ดูซิเบาไหม ผมอุทิศให้ไประดับหนึ่งแล้วนะ ให้ดีขึ้นไประดับหนึ่งอ่ะ เป็นไง เบาลงไหม
ค่ะ
เดินดู รู้สึกยังไง
รู้สึกโล่งหน่อย
รู้สึกโล่งรีบไปทำบุญนะ
ค่ะได้ค่ะ
โชคดีครับโชคดีครับ